พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับพระคำของพระเจ้าอยู่ในสดุดีนะครับบทที่90นะครับข้อที่1ถึงข้อที่14ครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดและเราดูพระคำพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ สดุดีบทที่90นะครับข้อที่1ถึง14ยาวนิดนึงนะพี่น้องครับนะผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับ สดุดีบทที่90นะครับ ข้อที่1ครับข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกชั่วชาติพันธุ์ ก่อนที่ภูเขาทั้งหลายเกิดขึ้นมาก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล พระองค์ทรงให้มนุษย์กลับเป็นผงคลีและตรัสว่ามนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยจงกลับเถิด ข้อที่4นะครับ เพราะพันปีในสายพระเนตรของพระองค์เป็นเหมือนวานนี้ซึ่งผ่านไปแล้ว หรือเหมือนยามเดียวในกลางคืน พระองค์ทรงเทการล่วงหลับลงบนเขาทั้งหลาย พวกเขาก็เหมือนหญ้าที่งอกขึ้นในเวลาเช้า ในเวลาเช้ามันก็บานออกและงอกขึ้น แล้วในเวลาเย็นก็ร่วงโรยและเหี่ยวไป เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายถูกความกลิ้วของพระองค์ผลาญเสียพวกข้าพระองค์ก็เดือดร้อนเพราะพระพิโรธของพระองค์ พระองค์ทรงตั้งความชั่วของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ทรงตั้งบาปลับๆของพวกข้าพระองค์ไว้ในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ วันเวลาทั้งสิ้นของข้าพระองค์ทั้งหลายหมดไปใต้ความกลิ้วกลาดของพระองค์เกลี้ยกล่อมของพระองค์ปีของพวกข้าพระองค์สิ้นสุดลงอย่างเสียง ถอนหายใจ อายุขัยของข้าพระองค์ทั้งหลายคือ70หรือหากแข็งแรงก็ถึง80แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่ความลำบากและความเศร้าโศก ไม่ช้าก็สูญไปและพวกข้าพระองค์ก็จากไป ผู้ใดจะทราบถึงพลังความกลิ้วของพระองค์ หรือทราบถึงความเกลี้ยกล่อมของพระองค์ตามความเกรงกลัวของพระองค์ ข้อที่12นะครับขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันของตน เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงหันมาเถิด ยังอีกนานเท่าใดขอทรงสงสารบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ข้อที่14นะครับ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มในความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ร้องเพลงด้วยความชื่นบานและยินดีตลอดวันเวลาของพวกข้าพระองค์ พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่90นะพี่น้องครับนะผมเคยแบ่งปันมาแล้วนะครับในช่วงท้ายของ บทที่90อันนี้นะครับในข้อที่12 13 14นะที่พูดถึงว่าขอพระเจ้าทรงสอนให้นับวันของตน เพื่อเราจะเป็นคนที่มีปัญญานะครับและเราพูดถึงว่าคำว่านับนี้นะครับความจริงแล้วเมื่ออ่านไปเนี่ยก็นึกถึงมานาที่พระเจ้าประทานให้ในแต่ละวันนะพี่น้องครับนะเพราะว่าพูดถึงในข้อที่14ครับว่าให้เราทั้งหลายนั้นอิ่มในความรักมั่นคงของพระองค์ในทุกเวลาเช้านะเพราะมานามาทุกเช้าพี่น้องครับ พี่น้องครับ วันนี้พูดถึงข้อที่1ถึง14นะพี่น้องครับนะผมจะพูดถึงธีมใหญ่นะครับจะไม่พูดซ้ำในสิ่งที่เคยแบ่งปันไปแล้วนะครับในข้อที่12ถึง14นะ พี่น้องครับสดุดีบทที่90นั้นเป็นสดุดีที่ อยู่ใน150บทนะครับและเป็นสดุดีเพียงบทเดียวครับที่บันทึกไว้นะครับมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครับว่าเรียกว่าประพันธ์โดยโมเสส นะถ้าเกิดสิ่งนี้เป็นความจริงนะครับหมายความว่าสดุดีบทที่90นะครับจะเป็นบทสดุดีที่เก่าแก่ที่สุดเลยครับในบรรดา150บท นะแล้วก็ โมเสสนั้นได้ประพันธ์บทสดุดีนี้นะครับเข้าใจว่าในช่วงเวลาครับของเมื่ออิสราเอลนั้นต้องเดิน อยู่ในถิ่นทุรกันดาร40ปีครับนะแล้วภาพของสดุดี90นะครับอีกภาพหนึ่งคือภาพของสดุดีของสติปัญญาพี่น้องนะ เป็นบทประพันธ์เกี่ยวกับสติปัญญาด้วยครับนะที่สอดแทรกอยู่พี่น้อง และถ้าเราดูนะครับ1ถึง14นะ ภาพใหญ่ก็คือมีการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนครับระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะสองภาพนี้นะครับ พระเจ้านะในภาพในข้อที่1นะครับพระคัมภีร์บันทึกอย่างนี้ครับว่า พระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลในข้อที่2นะครับนะแล้วบอกว่า เราทั้งหมดเนี่ยพักพิงในพระองค์ นะพระเจ้ายิ่งใหญ่ภาพที่1ครับเปรียบเทียบพระเจ้านะและพระเจ้าทรงเป็นนิรันดร์ครับ นะตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล นะในสายพระเนตรของพระองค์นะครับเวลา พันปีของมนุษย์นะแป๊บเดียวเองนะในสายพระเนตรของพระองค์เวลาไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมากนะครับสำหรับพระเจ้าพี่น้องนะแล้วข้อที่5บอกนะครับว่า พระองค์ทรงเทการล่วงหลับ ลงบนเขาทั้งหลายหมายถึงว่ามีความตายเกิดขึ้นนะ ล่วงหลับในที่นี้พันธสัญญาเดิมก็คือความตายนะพี่น้องครับนะเปรียบเทียบเวลาครับของมนุษย์นะว่าเกิดและตายเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับหญ้า ที่งอกขึ้นในเวลาเช้าครับ มันก็บานเวลาเย็นมันร่วงโรยและเหี่ยวแห้งไปครับนะครับเปรียบเทียบชีวิตของมนุษย์นะ อายุไขของมนุษย์ครับว่าสั้นมากเหลือเกินครับ นะเมื่อ เป็นแบบให้ภาพนะครับเหมือนกับดอกหญ้าเหมือนกับหญ้าที่งอกในเวลาเช้าแล้วเหี่ยวแห้งไปในตอนเย็นนะครับแล้วก็พูดถึงว่าพระเจ้านั้นทรงรู้ทุกสิ่ง นะพระเจ้าพระคัมภีร์บอกในข้อที่8นะครับโมเสสบอกว่าความชั่วของมนุษย์นั้น ปิดซ่อนจากพระเจ้าไม่ได้ บาปลับๆนะวางอยู่ตรงหน้าพระพักตร์พระองค์เลย นะความบาปที่เราคิดว่าเราซ่อนไว้นะครับ เก็บงำได้คนเดียวนะครับโมเสสบอกว่าอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเลยอยู่ภายใต้ความสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ นะความสว่างพระเจ้าเป็นความสว่างครับ และบาปใดก็ตามนะไม่สามารถที่จะปกปิดพระเจ้าได้พี่น้องนะ แล้วก็พูดถึงอายุไขของมนุษย์ครับ70ปีหรือแข็งแรงกว่านั้นก็80ปี แล้วก็บอกว่าช่วงเวลาของมนุษย์นั้นความจริงแล้วเป็นช่วงเวลามีความทุกข์ครับ ชีวิตมนุษย์ เป็นช่วงเวลาของความทุกข์ครับในข้อที่10นะบอกว่าช่วงชีวิตนั้นมีแต่ความลำบากและความเศร้าโศก และไม่ช้าก็จะจากไปนะดังนั้นในตอนท้ายจึงสรุปครับ 12-14 บอกว่างั้นสอนลูกด้วยให้ลูกรู้จักนับวันของลูก นะเพื่อลูกจะใช้วันนั้นในเวลาที่มีอยู่นั้นอย่างมีคุณค่าที่สุดนะอันนี้เป็นภาพรวมครับของ สดุดีนะครับบทที่90พี่น้องนะแล้วก็เห็นภาพการเปรียบเทียบนะครับระหว่างพระเจ้าครับ พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าที่เป็นนิรันดร์นะเทียบกับมนุษย์ครับนะมนุษย์ที่ อายุขัยก็สั้นนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้จะสอนอะไรเราพี่น้อง พี่น้องครับ สดุดี90สอนอะไรเรานะประการที่1เลยนี่พี่น้องครับ เราต้องมีมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับชีวิตของเราพี่น้อง นะเราต้องมีมุมมองที่ถูกต้องครับเกี่ยวกับชีวิตของเรา นะเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้ เหมือนกับราวกับว่าเราจะอยู่ตลอดไป อันนี้สำคัญนะครับถ้าเรามีมุมมองนี้ เราจะดำเนินชีวิตที่แตกต่างพี่น้องครับ แต่น่าเศร้า น่าเศร้ามากๆพี่น้องครับที่ คนบนโลกนี้จำนวนมากนะครับรวมถึงผมด้วยพี่น้องในอดีตนะครับจำนวนมาก คิดว่าเราจะอยู่บนโลกนี้ตลอดไป นะ ดังนั้นจะส่งผลครับกับการดำเนินชีวิต นะถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่บนโลกนี้ตลอดไปนะครับ หรือเราดำเนินชีวิตราวกับว่าเราจะอยู่บนโลกนี้ตลอดไป นะนิรันดรเหมือนกับพระเจ้านะครับ เราดำเนินชีวิตแบบหนึ่ง แต่วันใดก็ตามครับอย่างที่ผมบอกสดุดี90เป็นสดุดีของสติปัญญาด้วยครับ วันใดก็ตามครับเมื่อเราตื่นขึ้นมาพบความจริง นะว่าชีวิตของเราแท้จริงแล้วจำกัดจริงๆมีคนนับวันนะครับ อายุขัย80นะคูณจำนวนปี365วัน366วันนะครับ 20,000 กว่าวันพี่น้อง 20,000 กว่าวันเท่านั้นครับพี่น้องครับ นับวันครับ 20,000 กว่าวันพี่น้องบางคน นะถ้าเอาอายุ80เป็นตัวตั้งหรือ70เป็นตัวตั้งบางคนอาจจะเหลือไม่ถึง 10,000 วันแล้วนะพี่น้องครับ แน่นอนครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีอายุยืนถึงขนาดนั้นนะพี่น้องครับนะแต่ละคนก็มีเวลาเราไม่รู้ครับว่าเราจะจากนี้ไปเมื่อไหร่ดังนั้นจำนวนวัน ที่เหลืออยู่ของเราเราไม่รู้จริงๆพี่น้องครับ นะแต่ประการแรกครับการนำไปใช้นะการประยุกต์ใช้อันที่หนึ่งครับเราต้องตระหนักดำเนินชีวิตอย่างตระหนักครับว่า ชีวิตของเราจำกัดจริงๆพี่น้องเราจำกัดจริงๆครับ ในการอยู่บนโลกนี้ ประยุกต์ลงลึกต่อไปนะครับ เวลาที่เราอยู่ในที่ทำงาน เวลาที่เราอยู่กับใครบางคนในครอบครัว หรือในที่ทำงานหรืองานรับใช้ของเรา เราก็ต้องยอมรับครับว่าจำกัดด้วยเช่นกันพี่น้อง เราไม่ได้เป็นหัวหน้างานที่นี่ตลอดไป นะเราไม่ได้เป็นอาจารย์ที่นี่ตลอดไป นะเราไม่ได้จะเป็นลูกน้องหรือทำงานที่นี่ตลอดไปครับ อันที่สองนะครับ ลงลึกไปกว่านี้นะครับ นอกจากชีวิตเราแล้วนะพี่น้องครับ แล้วเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไป อันนี้สำคัญนะพี่น้องครับ ในความสัมพันธ์ ในทุกเรื่องครับ กับลูกของเรา กับสามีภรรยา กับคนที่ทำงาน กับใครก็ตามครับที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเรา เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไปครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สำคัญครับ สำคัญว่าเมื่อเราตระหนักได้นะครับ ว่าชีวิตเราจำกัด เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้ตลอดไป เราไม่ได้อยู่กับสามีหรือภรรยาของเราคนนี้ตลอดไป นะ พระคัมภีร์ตอนนี้สอนเราครับ นะว่าให้เรานั้นดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาพี่น้อง นะดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาครับ หมายความว่าดำเนินชีวิตอยู่ใน ความรักของพระเจ้า อยู่ในความจริงของพระเจ้าครับ อยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า นะดำเนินชีวิต ตามครรลองคลองธรรมที่ถูกต้องครับ เพราะชีวิตนั้นจำกัด และพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เปิดเผยนะครับ ว่าความบาปของเราทั้งสิ้นนั้นในที่สุดจะถูกเปิดเผยออกมาครับ อยู่ต่อหน้าความสว่างของพระพักตร์ของพระเจ้า โมเสสบอกไว้ครับพี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้องครับ เราต้องตระหนักครับว่าเวลาเราจำกัดจริงๆ โมเสสก็ต้องรู้ครับ ว่าเขานำชุมชนอิสราเอลนั้นเขามีเวลาจำกัด เขามีเวลาจำกัดครับ 40 ปีนะในการนำอิสราเอล 1 รุ่น นะผลัดเปลี่ยนเป็นรุ่น 2 หลังจากนั้นรุ่น 2 คนรุ่น 2 เข้าไปในคานาอันครับ โมเสสไม่ได้เข้าไปด้วยพี่น้อง โมเสสเขาต้องเตรียมผู้นำครับ เขาต้องเตรียมคนที่ต่อจากเขาพี่น้อง พี่น้องวันนี้ก็เช่นกันครับ เมื่อเราตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไป นะ เราต้อง รู้ครับในการสร้างคนนะ สร้างผู้นำในความสัมพันธ์ครับนะ สิ่งใดที่ให้อภัยได้ให้อภัยครับพี่น้อง เพราะเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไป นะ อันนี้ประการที่1ครับ เดินจะทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาครับ ดำเนินชีวิตด้วยการยำเกรงพระเจ้า เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีอีกไหมสำหรับเรา นะ แล้วเมื่อไรก็ตามที่เราตื่นขึ้นมาในอีก1วันนะพี่น้องครับ เราขอบคุณพระเจ้าครับ ที่พระเจ้ายังอนุญาต ให้เรามีอีก1วันครับ นะ ในการทำตามแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้า ในการดำเนินชีวิตสอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้าครับ อย่าดำเนินชีวิตแบบคนโง่ครับ คนโง่เขลา คนที่ไม่มีปัญญา คิดว่าตัวเองนั้นจะอยู่ตลอดไป และไม่เคยตระเตรียมชีวิตเลย ไม่เคยเตรียมตัวเลย ไม่เคยเตรียมตัวที่จะออกเดินทาง ที่จะไปนั่นเองพี่น้องครับนะ ไม่ได้เตรียมตัวที่จะเคยล่ำลา หรือว่าเตรียมพร้อม เตรียมมรดก ที่ดีงามเอาไว้ ให้กับคนรุ่นถัดไปพี่น้องครับนะ อันนี้สำคัญนะครับ เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาครับ ดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงของพระเจ้านะ ความจริงที่สำแดงตามพระวจนะคำของพระเจ้า เกี่ยวกับลักษณะของพระเจ้าพี่น้อง ความจริงว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ชอบธรรม ดำเนินชีวิตตามความจริงตามความชอบธรรมตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้อง นะพี่น้องครับประการที่2นะพี่น้องครับ หลายครั้งเนี่ยเรามักจะรู้สึกเรียกว่ามองย้อนกลับไปในชีวิต แล้วเราก็เสียใจ รู้สึกเศร้า นะ คนมีปัญญาจะรู้ว่าสิ่งที่ดำเนินผ่านไปแล้วคือผ่านไปแล้วพี่น้องครับ ผ่านไปแล้วครับ นะการที่มัวแต่ไปเฝ้าอาลัยอาวรณ์กับอดีตไม่ได้ทำให้ปัจจุบันดีขึ้นพี่น้องครับแต่เขาจะทำปัจจุบันนี้ครับ เวลาที่พระเจ้ามอบให้กับเขาในวันนี้ ให้ดีที่สุด นะให้ดีที่สุด ถ้าคืนดีได้คืนดีถ้ายกโทษได้ยกโทษถ้าให้อภัยได้ให้อภัยครับ นั่นคือความหมายของการที่เรารู้จักนับวันเวลาด้วยพี่น้องครับนะว่าเวลานั้นเราจำกัด และเราใช้เวลาที่เหลืออยู่ อย่าไปสูญเสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระพี่น้อง อย่าไปสูญเสียเวลากับเรื่องเลวร้าย อย่าไปมัว สูญเสียเวลากับสิ่งที่มารได้วางกับดักไว้ให้เรามัวแต่สารวนพี่น้อง ไม่มีประโยชน์ครับ อันนั้นติดกับดักมานะครับทำให้เราเสียเวลาชีวิตของเราไปพี่น้องและเอาคืนกลับมาไม่ได้ครับ คนมีปัญญาในข้อที่2นะครับจึงรู้ว่าเขาไม่จมอยู่กับอดีต และเขาสามารถ อยู่กับปัจจุบันครับและทำปัจจุบัน ให้อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าให้ดีที่สุดและไม่หลงติดกับของมารครับ ที่มัวสารวนอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ นะเพื่อโพกผลใดๆในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้เกิดประโยชน์ในอาณาจักรนิรันดร์ของพระเจ้าพี่น้องนะประการที่2นะครับการดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาพี่น้อง และแน่นอนที่สุดนะครับสดุดีตอนนี้นะครับสอนเราครับนะว่าเรานั้นมีชีวิตอยู่ครับเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าพี่น้อง นะ ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจ ดำเนินชีวิตโดยที่รู้ว่าเราจำกัดพี่น้องผมเชื่อเหลือเกินครับพี่น้องครับถ้าเราดำเนินชีวิต ราวกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย นะผมเชื่อเหลือเกินครับว่า ให้อภัยได้เราให้อภัยแน่นอนพี่น้อง นะถ้าเราสามารถที่จะคืนดีได้เราคืนดีครับ นะถ่อมใจ การถ่อมสุภาพนะครับประกาศข่าวประเสริฐ รับใช้พระเจ้าตามแผนการน้ำพระทัยพระเจ้าครับแต่ละวัน นะอิ่มในความรักมั่นคงของพระเจ้านะนั่นคือความหมายนะของสดุดี90สดุดีของคนมีปัญญาครับที่โมเสสเป็นคำอธิษฐานของท่านซึ่งผมคิดว่าเป็น สิ่งที่พระเจ้าสำแดงและเปิดเผยสำหรับเราด้วยเช่นกันพี่น้องครับนะขอบคุณพระเจ้านะครับเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกรู้ว่าเวลา ของลูกนั้นจำกัดจริงๆพระเจ้าข้า ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้อีกหนึ่งวัน ที่ลูกได้มีโอกาสแบ่งปันพระคำพระเจ้า ที่ได้มีโอกาส สอนพระคัมภีร์ที่ได้มีโอกาสเยี่ยมเยียนได้มีโอกาสอธิษฐาน ได้มีโอกาสประกาศข่าวดีของพระองค์ ได้มีโอกาส วางชีวิตของลูกลงบนชีวิตของใครบางคนในวันนี้ที่ลูกใช้เวลากับเขาด้วยพระบิดา พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ลูกรู้ว่า ลูกนั้นสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญา ดำเนินชีวิต เพื่อที่ลูกนั้นจะไม่เสียใจในอดีตแต่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเวลาที่พระเจ้าได้ให้ในปัจจุบันที่จะใช้เวลาที่มีอยู่อย่างมีคุณค่าที่สุดและขอบคุณพระเจ้าในความรักความมั่นคงของพระเจ้าในทุกๆวัน ขอบคุณพระองค์เจ้ากราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องเวลาเป็นสิ่งที่ไปข้างหน้าอย่างเดียวครับไม่ย้อนกลับ นะไม่มีย้อนกลับนะครับเวลาในพระคัมภีร์นั้นเป็นเส้นตรงครับนะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวด้วยไม่เดินกลับด้วยพี่น้องครับและเวลามีจุดสิ้นสุดครับเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมานะเวลาจะจบลงพี่น้องครับนะจะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินนิรันดร์ของพระเจ้าพี่น้องครับจากนิรันดร์สู่นิรันดร์พี่น้องเราไม่รู้นะครับว่าสภาพนั้นเป็นอย่างไรแต่นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์พอจะเปิดเผยและสำแดงได้ครับในถ้อยคำ ของมนุษย์ที่จำกัดพี่น้องนะแต่อย่างไรก็ตามครับเราใช้เวลาที่สั้นๆที่จำกัดที่พระเจ้าให้กับเราในโลกนี้นะครับอายุขัยของเราพี่น้องครับนะ ดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญานะพี่น้องครับอย่ามัวสารวนกับสิ่งที่ไร้สาระ อย่ามัวสารวนกับดักที่มารได้วางไว้แต่ใช้เวลาในวันนี้นะครับ อย่างมีคุณค่าที่สุดครับตามแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้านมัสการพระเจ้า รับใช้พระเจ้าประกาศแผ่นดินของพระเจ้าสร้างสาวกนะนี่จึงเป็นสิ่งที่จะใช้เวลาที่มีประโยชน์และมีคุณค่าที่สุดครับด้วยความรัก พระเจ้าและการนมัสการพระเจ้าร่วมกันพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ